ครับตอนนี้นะครับกำลัง
ทีมงานดึงเชือกนะครับทีมงานดึงเชือกเราจะไม่วิ่ง
ทำการ แพ็คผู้บาดเจ็บเรียบร้อยนะครับ
เราจะไม่สาวเราจะใช้วิธีการดึง
เนื่องจากผู้บาดเจ็บเนี่ยมีอาการล้านะครับแล้วก็ซึมนะครับ
ของอาร์พีเจะใช้นะครับ
ตอนนี้
การดึง
ต้องเร่งเอาขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า มีอาการทางกระดูกที่สะโพกนะครับ ไม่สามารถขยับตัวได้ ครับ ตอนนี้ได้ทำการ protect ผู้บาดเจ็บเต็มระบบนะครับ ทั้งใส่อุปกรณ์ AED ใส่ hard collar นะครับ แล้วก็ทำการแพ็คด้วยสเก็ตนะครับ แล้วก็ตรึงผู้บาดเจ็บ ไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกำลังจะนำขึ้นครับผม
ให้ balance กันนะครับเพราะว่าเราผูกไว้ที่ anchor จุดเดียว ทุกคนทราบ
ทราบ
Rescue Rescue พร้อม
Rescue พร้อม
Base man พร้อม เมน Belay Belay เตรียมนำผู้ได้รับบาดเจ็บขึ้นเช็คระบบเช็ค Rescue เช็คระบบเช็ค
Rescue เช็คระบบ
พร้อม พร้อม up slow slow up stop พร้อม up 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 up
ผู้บาดเจ็บพ้น ให้ระบบเดี๋ยวผมดึงกันเองคุณดูระบบตรงนั้นไป เดี๋ยว ระบบดึง เดี๋ยว slow stop เดี๋ยว มันลงรถ พี่มันอย่างนี้ไม่ได้ครับ ลงก่อนพี่
หย่อนเจ๊หย่อนลงก่อนหย่อนลงก่อนรถขาด
ลงก่อนครับพี่
หย่อนลงหย่อนลง นิดเดียวนิดเดียว
เก็บปาก
ครับอ้าปากลุงอ้าปาก คืน โอเคไหม โอเคไหมลุง อีกนิดไหมเอาอ้าปากอ้าปากนะครับ
ปลดออกก่อนปลดออกก่อนเดี๋ยวดึงคนลงขึ้นก่อน